สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้นะฮะก็มีโอ้โห ริกรีเจนอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยทัวร์นาเมนต์เมกาเชลลอดาผมโอ้โหได้แบบ 100% นะถ้าใครแบบว่าไต่ไปถึงแรงเพชร โอ้โหถ้าใครอยากได้ต้องจัดแล้วครับผมเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเขาแจกของหรือยังไง <laughs> วันก่อนพี่ก็เพิ่งตีแพ็คไอปลาเมกาเชลอนไปเองนี่หว่าโอ้โหทุกคนเอาละครับผมแล้ววันนี้ครับผมแพ็คโอ้มีแพ็คปลาฉลามขึ้นบกด้วยครับผมแล้วก็แพ็คนี้พี่รีวิวไปแล้วมันย้อนกลับมาอีกหรือไงวะ ใช่ไหมแพ็คฟิลดิโพเจน2มันย้อนกลับมาครับผมไม่ใช้กินเนื้อนะเจอกับครึ่งบกครึ่งน้ำ3ตัวใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้ครับผมแล้วก็ แพ็คเมกาโอเคเมกาโลดอนไม่มีปัญหาอันนี้ไม่ตีครับผมวันนี้น่าจะไม่ตีแล้วก็อันนี้เป็น Summer Splash Tour โอ้โห ต้องตีเรียงแพ็คว่ะไอ้นี่จะหมดเวลาก่อนจัดก่อนแล้วกันปะถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม3แมตช์ด้วยกันนะฮะวันนี้ลงน้ำกันซะหน่อยครับผมและก็เฮ้ออะไรครับเนี่ย ตัวก็ไม่ได้เท่าไรนี่เฮ้ย เอาล่ะแล้วก็ธาตุหอยครับผมหอยแพ้พวกนี้ โหแต่ damage มันเยอะนะ damage โอเคไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ไม่จำเป็นต้องไปอ่อยให้ AI นะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตีแพ็คแบบว่าสัตว์น้ำกับพวกแบบสัตว์โลกล้านปีเนี่ยพี่จะเป็นอย่างนี้ครับผมพี่จะเอาชนธาตุนะฮะแต่ตอนนี้ขอไม่แล้วกัน ไม่มีปราณี AI เข้าใจไหมไม่มีปราณี สะโอ้โหแล้วไม่ตีด้วยครับผมส่งเต่าขนองลงมาฮะและเต่าขนองไม่ตีตัวด้วยครับผมแล้วยังไงต่อเต่าขนองกันหนึ่งครับผมเอาละฮะเราจะไปแบบ high speed ครับผม2มาขอ2ได้2ขอ2ได้0ไปเลยดิพี่โอ้โห เอาละครับผมไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร2โอเค อุ้ยไม่ได้นี่ว่าปล่อยตัวนี้ตายไม่ได้นี่ว่าเมกาโลดอน เมกาโลดอนมันจะขึ้นมาตีพวกแบบ โอ้โหธาตุปลาสีม่วงหมดแล้วมันเป็นโรคอะไรมันไม่ยอมตีไว้พวกนั้นอ่ะ มันเป็นอะไรมันไม่ยอมตี อาการเป็นยังไงฮะ ไป นอนบับเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้มีอึกอักนิดหน่อยนึกว่ามันไม่ตุย <laughs> เอาละครับผมเรียงตัวเข้ามา6มาขอ6มาเปลี่ยนตัวครับผมโอเคเมกาโลดอนโอ้โหและ level max มาอย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมแล้วยังไงอ่ะนี่ตูตีสวนธาตุด้วยเป็นไงหมึกกล้วยกูหมึกกล้วยตูตีสวนธาตุด้วยเป็นไงเล่า หมึกกล้วยตัวนี้นะผมอยู่ในซอง 35,000 JW นะผม ซึ่ง โอ้โหเรียบร้อยแล้ว <laughs> จะบอกว่าซึ่งมันเก่งกาจมากครับผม damage เยอะจริงและโอเคครับผมได้เวลาเมกาโลดอน ไป นอนบับเรียบร้อยไปดีเอาละครับผมตัวสุดท้าย แล้วยังไงอะเก็บมาชาร์จแล้วยังไงเก็บมาชาร์จแล้วทำอะไรได้ ทำอะไรจูได้แล้วเอาไม่ตีครับผมโอ้ งั้นก็ไปนอนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวไปนอนว้าโอ้โหแล้วก็วนเร็วปั๊มเรียบร้อยครับผมวนเร็วซะด้วยโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผมอันนี้เรามาแบบ high speed นะฮะเพื่อจะได้ไปตีแพ็คเมกาโลดอนต่อ เพราะว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะแต่พี่ตี2แพ็คให้ก็ได้มารอบ2ครับผม ส่วนแพ็คที่แบบว่าใช้กินเนื้อเจอ VS ครึ่งบกครึ่งน้ำพี่พอแล้วตัวพี่น่าจะพอในการแลกตัวอยู่ครับผมและจากนั้นครับผมเขาจะเอาธาตุหอยโข่งมาขู่พี่ครับผมแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะที่เขาจะเอาธาตุหอยโข่งมาครบทุกตัวแบบนี้ไปจัดครับผม มันไม่มีปัญหาอะไรเลย เฮ้ย พวกนายแพ้ธาตุนะรู้บ้างเปล่าวะเฮ้อ เอาละครับผม เราจะไม่มีการปาดีครับผมเราเก็บตัวไว้ตีอีกแพ็คด้วยถ้าตัวไม่พอคงไม่ได้ตีฮะโอ้โหตบสะโยกเลย เอาละครับผมแล้วมาตบหนึ่งใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเก็บเบอร์ <laughs> เอาละ โอ้โหเก็บแต่เริ่มเหรอแล้วไงเก็บแล้วไงสามมาขอสามได้ศูนย์ไปเลยครับผมโอเคในเมื่อเราได้เปรียบขนาดนี้ AI แกโดนแน่ไปนอนไปนอน <laughs> รู้สึกสะใจเว้ยวันนี้ชนะ AI แบบ เหลือๆเอาเหลือๆจริงๆแล้วไง โอ้โหตีตัวเดียวยังไม่ตายเลย AI อะไรของแก ไป นอนบับบับเรียบร้อยโอเคจบไปในรอบที่2ครับผมวู้ฮู้ easy ฮะ <laughs> โอ้โห มันเบาอะไรขนาดนี้เฮ้ย มันเบาอะไรขนาดนี้ก่อนรอบท้ายครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพี่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดิจริงๆแล้วอะ ปึ๊บแล้วก็น้ำเจอหอยตี เอาหอยลงไปปึ๊บโอเคแล้วก็ธาตุหอยเจอ นี่ดำน้ำลึกไปจัดครับผม ชิลเกินแทบไม่ต้องคิดอะวันเนี้ยแทบไม่ต้องคิดอะไม่ต้องตัดอะไรเยอะด้วยครับผมสองมา ขอสองเปลี่ยนตัวครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่พรุ่งนี้พี่น่าจะ ถ้ามีเวลานะครับผมถ้าไม่ได้ติดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบทำให้แล้วกันนะครับผมไอ้แพ็คที่แพ็คฟรีใช่ไหม เห็นมีคนอยากดูเยอะนะครับผมแพ็คฟรีแพ็คฟรีเชื่อไหมมันไม่ฟรีหรอกเดี๋ยวมันก็ให้เราเสียเงินเขียว <laughs> มันไม่ฟรี โห เฮ้ยตี 5เลย โอ้โหตี 4โอ้โหเรียบร้อย เอาเดี๋ยวปามี่ตัวประมาทแล้วเนี่ย ชิปแล้วโอ้โห ปั่น AI เยอะไปหน่อยไม่ได้คิดอะไรเผื่อเลยแล้วก็ ไอตัวนั้นเปลี่ยนตัวลงมาตบโอ้โหเอาละไป นอนบักโอ้โหเหลือหนึ่งนี่หว่าลืม ชิปแล้ว โอ้โหไอปลาหน้ายู่ <laughs> ไอปลาหน้ายู่ โอ้โห เดี๋ยวนะพี่ว่า โอ้ยกดโอ้โหกดแต้มเลย เดี๋ยวนะปึ๊บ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 จากที่คำนวณ จะรอดปะวะเนี่ยโอ้โหไอปลาหน้ายู่ไอปลาหน้ายู่เก็บแต้มหมดเลยแล้วตูดันเก็บโอ้โหดันตีเกินอีก เรียบร้อยครับผม <laughs> ปามี่ มันเกิดอะไรขึ้น ถามสิ ฮัลโหลโฮเหมันเกิดอะไรขึ้น ปามี่มันเกิดอะไรขึ้นถามจริงๆ โอ้โห ไอ ปามี่ทำไมเป็นคนแบบนี้วะโอ้โห ไปประมาทมันทำไมก่อนวะปามี่โอ้โห ประมาทใครไม่ประมาท นี่ลืมไปแล้วเหรอมันคือ AI โอ้โหโยกเลยครับผม เดี๋ยวนะแล้วมันเหลือ1แต้มด้วยทุกคน ชิปและทำไมตูต้องไปประมาท AI ขนาดนั้นวะถ้าพี่ตี2ตี3ตี3ถึงจะตายแล้วมันเหลือ1แต้มอีก ไฮ อะไรวะเนี่ยปะบี้เมื่อกี้ตีไปอะเพแน่นอนครับผม โอ้โห AI มันยังช่วยตูใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค AI ขอบคุณมาก Thank and thank you สุดๆเลยเพื่อน love เลย โอ้โหถ้าไม่ได้ AI ช่วยนะไปโดนบับเรียบร้อยครับผมขอร้องตี 4ขอร้องด้วยเทพทั้งมวล <laughs> เทพทั้งมวลช่วยตูด้วยโอเคโอ้โหรอดมาได้ยังไงวะ <laughs> ไปโดนบับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม หยอกหยอกให้มันมีความตื่นเต้นแล้วหน่อยอ่ะ <laughs> นี่ปากดีเดอะซีรีส์ก็ไม่หยอกหรอกเมื่อกี้นะส่อแววว่าแพ้ 99.9% เลยจริงๆคือโอ้โห ยังดีนะ AI มันยังตบครับผมมันเหลี่ยมไปแต่มันก็ตบให้ฮะทุกคนและมาแล้วครับผมแพ็ค Silver of Shark ครับผมวู้ฮู้ Regen Gen 2จงมา ถ้าตูไม่กล่าวว่าจะตีแพ็คอื่นต่อตูจะปิดคลิปมันอย่างนี้แหละ โอ้โหแพ็คสเตโก Gen 2ก็มาแล้วจริงๆพี่ได้แต้มครบแล้วนะแต่ยังไม่ได้รีวิวคิดดูว่ามันตันแค่ไหนอะเต็มแค่ไหนดูบอสก็มาแล้ว <laughs> ตูก็ยังไม่ได้ตีโอ้โหเรียงคิวยังกับอะไรทุกคนมาแพ็คเมกาโลดอนจัดครับผม โหนี่ตูต้องตี2แพ็คเลยเหรอวันเนี้ยโอ้โหเหนื่อยเลยฮะเหนื่อยเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรตัวเราเหลือครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะพี่ว่า เฮ้ยแต่ โอ้ชิปแล้วตัวหมดดิ อย่างนี้ได้ปะวะ อย่างนี้มันได้ปะวะ โอ้โหเอาไงดีปุ๊บอย่างนี้แล้วกันไปจัดครับผม คิดเยอะก็เท่านั้นนะไม่คิดก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ไงปามี่ถ้าไม่คิดเองก็เป็นแบบเมื่อกี้แหละ <laughs> เอาจริงๆนะเว้ยเมื่อกี้ที่มันตึงอ่ะเพราะว่าพี่อ่ะไปพูดมากครับผมยอมรับว่าพูดมากแล้วก็ลืมแต้มครับผมทำให้การประมาทมันขึ้นปรี๊ดสูงสุดเลยฮะแล้วก็เกือบแพ้ไปอ่ะ แต่ขอโทษด้วยรอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม3อ่ะขอ3ได้3ขอ3ไม่ได้3เลยเว้ยเฮ้ยแล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วยโทรศัพท์สะดุดเอาละฮะพี่เลือกที่จะเปลี่ยนตัวขึ้นมาครับผมเป็นไอ้ขยาวใต้น้ำและไม่มีปัญหาครับผมกันไว้ก่อน เอาล่ะปลาปากฉมวก <laughs> ปลาปากฉมวกก็มาปะมี่4มา ปึ๊บโอ้ แต่ AI มันมาเดี๋ยวนี้พี่โคตรเบื่อเลยจริงๆนะเว้ยมันชอบเก็บไปไหนของมันวะเฮ้อ โอ้โหมันตีก็ตีมาดีวะเพื่อนเก็บอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย5ไปเลยโอเคทำดีแล้วลูกพ่อมาละครับผมเต่าขนองมาแล้ว เอาละข่าวนี้เลยแก ฟึบโอเคเพราะว่ามันเหลือ1แต้มใช่ไหมไป นอนบับเรียบร้อยไปดีเรียงคิวกันเข้ามาเอาละเต่าขนองครับผม เต่าขนองบอกว่าโอ้โหเปลี่ยนตัวใส่ด้วยเอาไอ้ปลาปากยู่มาอีกอะ <laughs> ไอ้ปลาปากยู่ปลาปากยู่มาอีกแล้วเฮ้ย ขอโทษด้วยแล้วนี่ใครนี่ใคร เต่าขนองจำไว้ด้วยไปเลยเต่าขนองลูกพ่อวู้ปึ๊บเรียบร้อยเอาละครับผมเรียงคิวกันเข้ามาไอ้ปลาปากเลื่อยครับผม5แต้ม5แต้มโอ้ตบมาก็ไม่ตายหรอกจริงๆและไปครับผมเจอท่าไม่ตาย เต่าขนองมังกรสายฟ้า <laughs> เติมชื่อให้ลูกบับเรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม โอ้โหตีแบบไม่ต้องเผื่อตัวแล้วเพราะว่าอันนี้มันซองที่2แล้ว อีกซองนึงอ่ะซองฟรีอ่ะมันให้ใช้ตัวของมันนะผมเนี่ย Summer Splash เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแน่แหละคิดว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะต้องรีวิวมันก่อนแล้วล่ะไปจัดครับผมรอบ2จริงๆอย่างที่บอกเลยพี่ก็ไม่รู้จะรีวิวไหนก่อนจะบอกว่าแพ็คนี้แพ็คนู้นสำคัญกว่าแพ็คไหนสำคัญกว่าจริงๆมันสำคัญทุกแพ็คนะพี่ว่า โอ้โหเลยตัวเลขปลาปากเลื่อยทำไมเลือดมันเยอะจังวะ อุ้ย เอาละครับผม และเจ้าเต่าน้อยปลาจัดครับผม เดี๋ยวรอบท้ายค่อยว่ากันนำทีมโดยเมกาเชลอนครับผมนี่ตูก็มีเหมือนกันเว้ยเพื่อนตูก็มีเหมือนกัน AI ขอโทษด้วยไม่เอามาแจกบ่อยเป็นว่าเล่นเลยนะทุกวันนี้2มา เอาละครับผมส่งเต่าขนองมา ไม่มีปัญหาอะไรครับผมเต่าขนอง damage 893และเก็บ3ไปแล้วครับผมโอ้โห เนี่ยแล้วมันก็ไม่โอ้โหมันก็ไม่ยอมตีมันเป็นโรคอะไรของมันวะ คือยังไงต้องเก็บแต้มให้สูงก่อนแล้วค่อยตีตัว มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อน ตูจะได้รู้ไม่ใช่เลยหรอก ตูจะได้รู้ไงก็แค่นั้นเลยเพื่อน เอาละฮะมาเปลี่ยนตัวเฮ้ยแต่ถ้ามันกันล่ะ ถ้ามันกันล่ะ ปามี่คิดแต่ว่ามันจะกันแล้วทำไมไม่คิดว่าถ้ามันชาร์จล่ะ <laughs> ทำไมไม่คิดว่าถ้ามันชาร์จล่ะโอ้โหไม่ตายครับผมขอโทษด้วยมาปะม่วงลงสนามครับผมถึงเวลาแล้ว ทำเมกาโลดอนไม่ตายอย่างนี้เมกาเชลอนไม่ตายแบบนี้เดี๋ยวล้างแค้นบับเรียบร้อยไปดีจะถึงหรือเปล่าวะ <laughs> มันจะถึงหรือเปล่าเอาล่ะครับผม4มา 1,300ได้ดิ ได้ดิ ไปโอ้โหไม่นอนไม่นอนครับผมมันเก็บ2ว่ะ ชาร์จ2กัน2กลับมาอีกแล้ววะ จริงๆมันก็ไม่อะไรหรอกมันมีหลาย step AI อ่ะมันไม่ใช่แต่โอ้โหเรียบร้อยประมวงลูกพ่อมาละครับผมโมซาซอเจ2มาแล้ว ส่งมันลงไปนอนหวานลูกไป นอนบับเรียบร้อยไปดิเอาละไอเฮลีโคเปียน <laughs> จริงๆไม่อยากเรียกชื่อพวกมันหรอกไอปลาปากจมวกแล้วกัน ชื่อยาวเกินโอเคบาแล้วครับผมเมกาเชลอนมาแล้ว และส่งมันลงไปนอนลูกไป นอนวากมาแล้วไววนไววนปุ๊บกลับตัวง่ำเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม มาดีฮะบอกเลยว่ามาดีครับผมและรอบท้ายแบบนี้ ไหวชิวครับผมยังไม่แพ้วันนี้ไปรอบท้ายครับผม ทำไมแพ็คนี้มันให้ตั้ง2วันวะปลดล็อกเมกาโลดอน ทำไมมันต้องให้2วันอันนี้สงสัยและโอ้โห อย่างนี้ได้ไหม และไอ้โอ้โหปลาหมึกมันแพ้ธาตุอะดิไปจัดครับผม <laughs> คืออะไรวะ เห็นมันไม่ชอบตีนะเห็นมันไม่ชอบตีขอร้องอย่าตีขอร้องขอร้องอย่าตีขอร้องสองสองอย่าตี ตูก็เห็นว่ามันไม่ชอบตีไม่ใช่เหรอทุกคน แล้วนี่เกิดอะไรอยู่ดีๆมาซัดตูตุ้มหายเลย <laughs> คืออะไร มันคืออะไรเพื่อนมันคืออะไรถามก่อน โอ้โห ไป นอนบักเรียบร้อยไปดี ปกติ turn แรกอะมันจะไม่ค่อยตีครับผม AI แต่พอเนี่ยพอตูชาร์จปุ๊บมันตีเลยแต่ถ้าตูกันมันจะเก็บชาร์จมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เอาครับผมและเป็นไงหอยโข่งลงสนามครับผม เอาละครับผมจริงๆไอตัวนี้มันเป็นปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึกหอยโข่งอะ3อ่ะ ขอ3ขอ3ได้3ครับผมสวยงามโอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อมาแทงเอาละครับผมปลาปากฉมวกมาแล้ว และส่งเมกาโร โอ้โห1666เลือดมัน1644 damage เรา มันแพ้ธาตุเราใช่ไหมมันแพ้ธาตุเราเนาะ มันจะลดลง500ไม่เป็นไรไป นอนบักเรียบร้อยครับผม มาละครับผม damage ไปถึงแล้วล่ะเพื่อน โอ้โหแล้วตบแค่3สวยงามครับผมโอ้โหดีแล้วตบแค่3แล้วก็ไป นอน ว่างมาแล้วดีเป็นไงเป็นไงนี่ไอตัวนี้คือในซองครับผมในอีกซองหนึ่งฟึบแล้วก็มาแง่มเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมวู้ฮู้ สวยงามครับผม อุ้ยตัวนี้มันก็เท่ดีนะว่าไหมมันก็เท่อยู่นะ เอาละครับผมและรอบท้ายครับผมซองนี้เป็นเมกาโลดอนจัดมา โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปครับผม2แพ็ค2ซองเลยนะฮะจัดให้ครับผมวันนี้พี่ติดธุระก็อาจจะลงดึกหน่อยขออภัยด้วยครับผมแต่เดี๋ยวจะรีบลงให้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผมทุกคน